ฮัลโหลทุกคนกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านกันด้วยแล้วกันนะครับผมอยู่ช่อง AHLEX นะครับอยู่ในเกม Infestation SEA ของเราเช่นเคยนะครับคลิปนี้ก็เดี๋ยวจะมาล่าบอสเมืองข้างบนกันเลยครับทุกคน เมืองบนสุดอ่ะมันไม่มีชื่อเมืองใช่ไหม ถ้าผมจำไม่ผิดนะเมืองบนบนสุดเลยอ่ะนะครับก็เดี๋ยวมาดูกันว่าวันนี้ผมจะ ฆ่าบอสได้กี่ตัวนะผมมีเวลาเล่นอีกประมาณสี่ชั่วโมงนะครับก็บอกว่าบ่ายโมงครึ่งผมจะไปเรียนแต่ผมจะเล่นถึงสักประมาณบ่ายโมงแล้วกันไม่บ่ายโมงก็เที่ยงอะประมาณนี้นะครับก็มีเวลาฟาร์มแค่นี้นะครับผมสำหรับคลิปนี้แล้วก็เหมือนเดิมเหมือนคลิปที่แล้วเลยเกมอาจเปลี่ยนเล็กน้อยคลิปอาจมีเปลี่ยนคอนเทนต์เล็กน้อยนะอาจอาจจะไม่เปลี่ยนหรอกถ้าเซิร์ฟมันปิดเซิร์ฟผมก็ต้องเลิกทำนะครับหยุดทำคลิปอะไรเงี้ยนะครับก็ตอนนี้เป็นเวลาเท่าไหร่เนี่ยเจ็ดโมงกว่าแปดโมงก็ถ้าเซิร์ฟมันถ้าเขาปิดเซิร์ฟเวอร์อีกโดยไม่เตือนอะไรเงี้ย <laughs> ถ้าเด้งออกอีกก็ปิดคลิปเลยนะครับเหมือนเดิมมาดูกันว่าวันนี้จะได้ฟาร์มกี่ชั่วโมงผมว่าคร่าวๆน่าจะประมาณสักสามชั่วโมงอยู่นะวันนี้นะต่ำๆนะครับเพราะว่าไม่เห็นมีเพจประกาศนะครับว่าจะปิดปรับปรุงเซิร์ฟถ้าเขาจะประกาศก็คงประกาศเนิ่นๆสักประมาณสามสิบนาทีนะครับเขาจะประกาศล่วงหน้าสัก สามสิบสี่สิบ นาทีนะเกมนี้นะคือผมอยากบอกเขามากเว้ยว่าให้เขาอ่ะประกาศบอกเลยว่าเขาจะปิดปรับปรุงเซิร์ฟประกาศล่วงหน้าสัก สองสาม ชั่วโมงก็ยังดีนะครับว่าจะปิดเวลานี้นะอันนี้ไม่ใช่แบบสามสิบนาทีที่แล้วเข้าไปดูอ่ะเข้าไปดูเพจเนาะ ตอนตอนเด้งออกจากเกมสามสิบนาทีที่แล้วอ่า ประกาศปิดเซิร์ฟเวอร์ปิดปรับปรุงเซิร์ฟเวอร์สี่สิบนาทีที่แล้วอะไรเงี้ยใครมันจะไปเข้าดูโทรศัพท์เนาะทุกคนประมาณนั้นนะอ่ะเดี๋ยวไปดูกันเซิร์ฟข้างบนเลยเมืองข้างบนของเราเลยว่าวันนี้จะได้อะไรมาบ้างนะครับ จะได้ฆ่าบอสกี่ตัวจะได้เงินกี่ดอลจะได้ปืนสกาไหมจะได้ปืนอะไรบ้างนะครับไปชมกันทุกคน โอเคทุกคนผมมาถึงเมืองนี้แล้วเราจะปักหลักฟาร์มที่เซิร์ฟนี้นะครับผมวันนี้น่าจะใช้เวลาฟาร์มได้อีก ประมาณ สามสี่ ชั่วโมงนะเพราะว่าเที่ยงผมมีไปเรียนนะครับบ่ายโมงครึ่ง ก็ถึงประมาณสัก เที่ยงครึ่งกันแล้วกันนะวันนี้นะ ก็ตอนนี้เป็นเวลาแปดโมงครึ่งแล้ววิ่งนานมากกว่าจะมาถึง เราจะปักหลักฟาร์มเซิร์ฟนี้ประมาณ สามถึงสี่ ชั่วโมงนะครับทุกคนอ่ะประมาณสี่ชั่วโมงอ่ะเออประมาณนั้นนะครับสี่ชั่วโมงสี่ชั่วโมงครึ่งนะครับปักหลักฟาร์มเซิร์ฟนี้เลย อาจจะเปลี่ยนเซิร์ฟบ้างหรือว่าอาจจะไม่ได้เปลี่ยนหรือว่าจะเปลี่ยนหรือว่าจะเล่นเซิร์ฟนี้แบบยาวๆเลยนะครับ มาดูกันว่าเซิร์ฟเนี้ยไม่ใช่ดิ หรือว่าเออมาดูกันว่าไอเมืองเนี้ยมันจะ drop อะไรให้เราบ้างนะครับยิงบอสยิงผีนะครับแต่ไม่เห็นบอสเลยว่ะ อ๋อได้ยินเสียงแล้ว อยู่ไหนวะ ฮัลโหลบอสบอสอยู่ไหนจ๋า บอสอยู่ไหนเอ่ย ได้ยินแต่เสียง เอ้าปืนพัง เอ้าไซก้า ไอสัตว์แป๊บเดียวหายเลยไซก้า มันจะมาเก็บไซก้าเท่าไหร่เมื่อกี้ บอสอยู่ไหนวะ ยินแต่เสียงเว้ย เฮ้ย อ๋อ มาไอ้น้องตามพี่มา อ๋อเก็บแล้วเหรอเก็บตอนไหนวะ เอา เอฟ เอ็น ไปแดกก่อนเลย อันนี้เก็บได้ระหว่างทางที่วิ่งนะวิ่งมาจาก Small View นะเนี่ยทุกคน ผมเกิดอยู่ Small View นะ เพราะว่าต่อเอ่อเพราะว่าคลิปที่แล้วอ่ะผมทำคลิปอ่าฟาร์มดอนเมือง Small View นะครับ ก็สองชั่วโมงอ่ะได้มาประมาณ เจ็ดหมื่น ดอลนะใครที่ยังไม่ดูคลิปก็ไปดูได้นะ วิธีฟงวิธีฟาร์มอะไรอยู่ในคลิปบอกหมดแล้วนะครับ โอเค drop อะไรเอ่ยอุ้ยสกาของดีซะด้วย บอสตัวแรกของวันแล้วก็ได้ของดีเลยครับทุกคนสกาบอกแล้วเท่าไหร่ สี่ถึงห้า บาทเนาะน่าจะประมาณนั้นนะครับ เราจะปักหลักฟาร์มตรงนี้อันนี้ผมไม่แน่ใจว่าถ้าถ้าเราย้ายเซิร์ฟอ่ะ มันจะมีบอสให้เรายิงหรือเปล่าหรือว่าเราต้องรอมันนับรวมเซิร์ฟหรืออะไรยังไงนี่อันนี้ผมไม่รู้นะเดี๋ยวจะลองย้ายดูแต่ว่ามันจุดเกิดมันไกลมากจุดเกิดเมืองนี้ตรงนี้เลยนะ ระหว่างกลางของสองตรงนี้เลยนะ ตรงไหนวะน่าจะประมาณตรงเนี้ยนะครับประมาณตรงนี้เลย ประมาณตรงนี้เลยไกลไกลจากจุดที่บอสอยู่มากๆนะครับผมก็เลยไม่ค่อยอยากย้ายเซิร์ฟเท่าไหร่ถ้าอยู่ ถ้าอยู่เมืองนี้นะ เพราะว่าเมืองอื่นคือมันเกิดใกล้ไงอย่างเช่นนอลาดก็เกิดใกล้ๆเองสมอลวิวก็เกิดแบบ ตรงไอ้นั่นเลยใกล้ๆเลยนะครับ แต่เมืองเนี้ยจุดเกิดของเมืองเนี้ยโคตรไกลนะครับทุกคน ตามเรื่อยๆ เอ เค เอ็ม เอ เค อีกแล้ว เอ เค สามก็บอกเลยทุกคน เอ พี เค เอ เค อีกหนึ่งครับ เป็นกระสุนอันนี้นะแต่นี่มีไม่เต็มแม็ก เอ้ยชิบหายไม่ได้ดู ข้อเสียของเมืองนี้คือจุดเกิดไกลหนึ่งเลยคือจุดเกิดไกลครับสองรถที่ drop อะอยู่ไกลอยู่ไกลตัวเรามากๆนะครับ อยู่ไกลตัวเรานะครับบางทีแถวที่อยู่ใกล้ๆตรงเนี้ย เนี่ย สามที่เนี้ยไม่ drop เลยนะ เมื่อกี้ผมวิ่งมาดูแล้วตอนผมเดินมาผมวิ่งดูทุก ทุกที่แล้วสามที่เมื่อกี้ไม่มีรถ drop เลยทุกคนเดี๋ยวเราจะลองเดี๋ยวฟาร์มสักแป๊บหนึ่งเดี๋ยวลองย้ายเซิร์ฟดูนะครับว่าบอสมันจะเกิดที่เซิร์ฟอื่นหรือเปล่านะครับอ่ะโอเคทุกคนเดี๋ยวเราลองย้ายเซิร์ฟกันครับผมไม่รู้นะว่าถ้าย้ายเซิร์ฟแล้วบอสอีกเซิร์ฟเซิร์ฟอื่นอ่ะมันจะมีไหมนะครับตอนนี้ดูดิ กระเป๋าจะเต็มแล้วอ่ะอีกสี่กิโลเนี่ยอีก สามจุดสาม กิโลเนี่ยนะครับ แป๊บเดียวนะช่องเหลือเยอะเลยอ่ะ เต็มเพราะ เอฟ เอ็น กับ เอ เค นี่แหละ P พี อาร์ เค เนี่ยโอเคเดี๋ยวลองย้ายเซิร์ฟดูมาดูกันว่าเซิร์ฟอื่นจะมีบอสให้ยิงไหมผมอันนี้ผมไม่รู้นะถ้าผมไปแล้วไม่เจอบอสอ่ะทุกคนช่วยคอมเมนต์หน่อยนะว่าถ้าเรายิงบอสเซิร์ฟนี้เสร็จเราย้ายไปเซิร์ฟอื่นอะไรเงี้ย มันจะมีบอสให้เรายิงไหมนะครับยกเว้นมีคนมายิงก่อนแล้วนะเซิร์ฟอื่นนะ โอเค เนี่ยเห็นไหมอย่างที่บอกครับจุด จุดเกิดของอ่าเมืองเนี้ย ไอ้บอสข้างบนเนี้ยไกลมากนะครับ เดี๋ยวต้องวิ่งไปดูรถตรงนี้ก่อน แต่ผมวิ่งมาผมไม่เคยเจอรถตรงนี้เลยเว้ย เอาจริง แต่ก็ต้องวิ่งไปดูก่อน เสียเวลาอีกประมาณสักยี่สิบนาทีได้อะ กว่าจะวิ่งไปตรงนี้ ถ้าตรงนี้ไม่มีนะ ไม่แน่ใจว่ามีคนไปยิงก่อน หรือว่ามันจะนับเวลาที่เรายิงไปแล้วเมื่อกี้ แต่ว่าอยู่คนละเซิร์ฟ หรือว่ามันนับรวมกัน อันนี้ผมไม่รู้เลย ไม่ค่อยรู้เรื่องเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าไม่ได้เล่นนานมาก สามปีที่แล้วเลย มันอยู่ตรงไหนอะ มันอยู่ข้างบนเหรอ อยู่ข้างบนนู้นเหรอ บนเขาเหรอ ไม่เห็นมันจะมีรถเลยเว้ย ตรงเนี้ย มัน drop จริงเหรอทุกคน มัน drop ตรงไหนอะ ผมมาถึงแล้วเนี่ย ก็ยืนอยู่ตรงจุดที่มัน mark ไว้เลยเนี่ย ไม่เห็นมีรถสักคันเลยชิบหาย ไม่มาแล้วนะ ตรงนี้นะ มาไม่เคยเจอรถสักครั้งเลย แต่ละเมืองเนี่ย เอ้ย ไม่ใช่ดิ แต่ละเซิร์ฟมันมีบอส drop ให้หรือเปล่านะครับ ถ้าเรายิงเซิร์ฟนี้แล้วเราไปยิงเซิร์ฟอื่นต่อได้ไหม เออ เท่าที่จำได้มันน่าจะมีนะ ถ้าอยู่คนละเซิร์ฟอะ ถ้าสมมุติยิงเซิร์ฟนี้เสร็จไปยิงเซิร์ฟนู้นต่อได้นะครับ มันมีนะ อันนี้ถ้าจำไม่ผิดนะ อุ้ย มีบอสอยู่ อ๋อ มี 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 มันมี อ๋อ ใครโทรมาวะเนี่ย ชิบหายแล้ว บอสตบไม่ได้ใช่ไหมตรงเนี้ย เอ้ย ไอ้เชี่ยบอสตบได้ กูก็ตายดิ โอ้โห แล้วโทรมาถูกจังหวะด้วยนะ ไอสัตว์ ใครวะน่ะ กว่าจะวิ่งถึงเหนื่อยก่อนปะเนี่ย อย่านะ มึงอย่านะ กูตุยนะ แม่เหี้ยจัดเลยอะ โทรมาถูกจังหวะเกิน จะตายเพราะคนโทรมานี่แหละ ไม่ใช่อะไรหรอก จะเหนื่อยแล้ว จะเหนื่อยแล้ว <laughs> ขีดวิ่งจะหมดแล้ว น่าจะทันอยู่ โอเค ปลอดภัย โอ้โห เวน มา ได้เวลา drop เอฟ เอ็น ทิ้งแล้ว หนักชิบหาย <laughs> กระเป๋าเต็มแป๊บเดียวนะครับ โอเค กระจ่างแล้วนะครับ ย้ายเซิร์ฟยิงได้ เราไม่ต้องปักหลักที่เดียวแล้ว แต่ว่ากระสุนเราจะพอยิงกี่ กี่ครั้งวะเนี่ย กี่ตัววะเนี่ย วันเนี้ย เอากระสุนมาน้อยอยู่นะ ไม่ได้เอามาเยอะ โอเค drop อะไรเอ่ย สกาอีกวะเนี่ย โอ้โห drop เงินว่ะรอบนี้ ไม่ค่อยปลื้มเท่าไหร่ ได้ สองพันเจ็ดร้อย ครับ ได้ไม่เยอะ ได้นิดเดียว ฟาร์มบอสเสร็จแล้วก็ฟาร์มผีสักหน่อยครับ แล้วค่อยย้ายเซิร์ฟครับทุกคน drop เอฟ เอ็น ทิ้ง กระเป๋าเพิ่มอีกสิบกิโล อู้ น้ำหนักเยอะเกิน เกือบตุยเมื่อกี้ตกใจหมดเลย จู่ก็มีคนโทรมา ตอนจะยิงบอส ดีนะยังไม่กดรับเมื่อกี้น่ะ ถ้ากดรับแล้วแบบมัวคุยโทรศัพท์อยู่ ตายนะ มันตบได้นะ ผมอยากได้แบบจุดเกิดที่มันอยู่ระหว่างเนี้ย ตรงเนี้ย ช่วงบนเขาก็ได้ มันไปเกิดนู่นโคตรไกลเลยอะ จุดเกิดเมืองเนี้ย วิ่งไกลมาก โอเค ทุกคน เดี๋ยวย้ายเซิร์ฟกัน ไปเซิร์ฟใหม่ ล่าบอสต่อ โอเค มาต่อทุกคน วิ่งเลยแล้วกัน รอบนี้ไม่ไปหารถแล้ว เสียเวลาครับ จะมืดแล้ว สามทุ่ม แสงมันช่างจ้าซะเหลือเกิน ดูเมืองนี้ มาดูเซิร์ฟนี้จะมีให้เรายิงหรือเปล่านะ กระสุนเหลือน่าจะเหลือเยอะอยู่เนี่ย สี่แม็กเลย มีไซก้าด้วย เยอะอยู่ อันนี้อีกสี่สิบเก้านัด อันนี้เท่าไหร่เนี่ย อันนี้แม็กเต็มเท่าไหร่ แม็กเต็มน่าจะสามสิบนัดนะ ปืนนี้นะ สามสิบหรือสี่สิบวะ จำไม่ได้ อ๋อ สามสิบนี่ไง ไอสัตว์ <laughs> กูจะฟันแม่งนั่งเฉยเลย กวนตีนวะ เมืองนี้เหมือนจะไม่มีนะ ปกติมันจะอยู่ฝั่งนี้ใช่ไหมบอสอะ เหมือนจะไม่มีเว้ย เงียบกิ๊บ คนน่าจะมาเอาไปแล้ว โอเค ไม่มีครับ เมือง อ่า เซิร์ฟนี้ไม่มีครับ ฟาร์มผีแล้วกัน ไม่มีบอสก็ฟาร์มผีครับ เอ้ย เจอเป๋าใหญ่ เรื่องอยู่ ไม่มีบอสให้ยิงก็ให้ของตอบแทนเป็นเป๋าใหญ่แทน เอ้ย ไซก้าอีกแล้วว่ะ เอ เค เอ็ม อีกแล้ว เอาแค่แม็กแล้วกันเนาะทุกคน เก็บไม่ได้ครับ โอเคทุกคน เดี๋ยวย้ายเซิร์ฟกันต่อ สงสัยต้องได้กลับโซนแล้วเนี่ย กระเป๋าเต็มแล้วทุกคน เงียบมาก เหมือนจะไม่มีบอสอีกแล้วทุกคน เซิร์ฟนี้ เหมือนจะมีคนเอาไปแดกก่อนหน้านี้แล้ว เอ้ย หรือว่ามีวะ อ๋อ มีอยู่ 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 อุ้ย วิ่งดิเอ เอ วิ่งดิเอ ไอ้เชี่ยในคำราม กูตกใจ อุ้ย เจอปืน เจอปืนเยอะเลยว่ะ วิ่งเลยมาเมื่อกี้อะ พี เก้าศูนย์ แล้วก็ไอ้ปืนที่เราเก็บกระสุนได้เมื่อกี้ ว่ะ ร้อยนัด น่าจะอันนี้นะ เดี๋ยวดูกันตัวนี้จะดรอปอะไรให้เรา สกาไนท์หรือเปล่า ฮัลโหล สมกับตรีมหน่อย สกาไนท์ ตอนกลางคืนเนี่ย ยิงตอนกลางคืนต้องดรอปสกาไนท์แล้วแหละ มาเพื่อนมา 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 ดรอปมา โอ้โห เงิน ไอ้ไฟล์ ได้เท่าไหร่เอ่ย สองพันหก รอบที่แล้วเท่าไหร่ สองพันเจ็ด รอบนี้ สองพันหก ลดมาร้อยหนึ่ง ยังไง เจอปืนในนี้อีก โอเค เอาไว้ยิง โอเค พี เก้าศูนย์ ยังอยู่ นึกว่าหายไปแล้ว เอ้า พอเต็มเก็บของไม่ได้ เหลือเท่าไหร่ เหลือสี่สิบสี่แล้ว ต้องกลับโซนว่ะทุกคน ต้องเสียเวลาวิ่งกลับโซนว่ะ เดี๋ยวยิงสักอีกเซิร์ฟ อีก อีกเซิร์ฟหนึ่งแล้วกันนะ เดี๋ยวค่อยกลับโซนครับ โอเค มาถึงเมืองอีกรอบหนึ่ง ก็คำแนะนำนะครับ ก็ถ้าใครแบบว่าไม่มีเซิร์ฟฟาร์ม ผมแนะนำเซิร์ฟนี้ เอ้ย ผมแนะนำตรงนี้นะ สำหรับฟาร์มบอสนะ ไม่ต้องแบบคนไม่ค่อยมาด้วยนะครับ ถ้าไปพวกนอราดแอร์พอร์ตเนี่ยคนเยอะ นอราดแอร์พอร์ตคนเยอะ เมืองที่มีบอสคนน้อย คือเมืองนี้เลยอันดับหนึ่งอ่ะ อันดับสองก็คือเมืองนี้ครับ ใกล้ๆแอร์พอร์ต อันดับสามก็น่าจะเป็นเมืองนี้ อันดับสี่ก็เมืองนี้ คนเยอะสุดก็น่าจะเป็นนอราดนะครับ แล้วก็รองลงมาก็แอร์พอร์ต ใครที่ไม่อยากโดนรูดก็หาเมืองที่คนเล่นน้อยๆนะครับ ไปฟาร์มกัน เฮ้ย มีเหรอ มีคนเอาตู้มาตั้งเฉยทุกคน เฮ้ย มีบอสอยู่ ได้ยินเสียงคำรามแล้ว เฮ้ย มีคนเอาตู้มาตั้งว่ะ มีคนฟาร์มเซิร์ฟนี้ว่ะ เซิร์ฟประจำเขาเลยแหละ ดูทรงอะ เอาตู้มาตั้งรอแล้วน่ะ บอสไปไหนแล้ว อุ้ย มาแล้ว วิ่งหลบหน่อย วิ่งหลบหน่อย ซิกแซก ซิกแซก จะเหนื่อยแล้ว จะเหนื่อยแล้ว มีคนฟาร์มเมืองนี้เฉยอะ แบบตั้งหลักเลยนะ เอาตู้มาวางด้วยอะ โอเค ถึงจุดหมาย เหลืออีกแค่สามแม็กนะ แม็ก เอ เค แล้วก็ปืนกระบอกนี้จะพังแล้ว กูเพิ่งพูดไป กูเพิ่งพูดอะไรวะ ขอโทษขอไปครับ ผมเพิ่งพูดไปนะเมื่อกี้ว่าข้างบนเนี้ยไม่ค่อยมีคนฟาร์ม แต่น้อยแหละนะที่จะเจอ แต่คนนี้เขาเอาตู้มาตั้งแบบมั่นใจเลยอะ ว่าจะฟาร์ม กูจะฟาร์มตรงเนี้ย คือเอาตู้มาตั้งเลยอะ อุ้ย ปืนจะพัง ปืนจะพัง ยิงบอสตายไหมเนี่ย อย่าเพิ่งแตกนะ โอเค เรียบร้อย ไปหวัน โอเค ตุย ได้อะไรวะ โอ้ ได้เงินอีกแล้ว ไม่ชอบเลย สองพันแปด เพิ่มมาหน่อย รอบแรก สองพันเจ็ด ครับ รอบสอง สองพันหก รอบสาม สองพันแปด ครับ หมดแล้ว แม็กหมดแล้ว แม็ก เอ เค สี่สิบเก้า นัด น่าจะต้องกลับเซฟแล้ว หรือว่าจะอีกสักเซิร์ฟหนึ่งวะ พื้นที่กระเป๋าเหลือเยอะอยู่นะ กระสุนก็เหลือกี่นัดวะเนี่ย เหลือไม่กี่นัดวะ ไม่รู้จะพอหรือเปล่านะ มี อ่า หกสิบสี่ นัด ร้อยกว่านัด แล้วก็ไซก้า แล้วก็ พี เก้าสิบ อีก จะฟาร์มอีกสักแป๊บหนึ่งค่อยกลับนะครับ ต้องรีบเปลี่ยนเซิร์ฟแล้ว เผื่อเจ้าของเซิร์ฟเขาเข้ามา เขาดูมาตั้งปักหลักเลย เออ ผู้เล่นใหม่นะครับ ต้องรีบเอาออกนะ ตู้นะ สำหรับ เอ่อ เซิร์ฟเวอร์ beginner อะนะครับ ผู้เล่นใหม่อ่ะ อย่าตั้งตู้นะครับ ตั้งแล้วจะไม่สามารถ พอมันเล่นครบชั่วโมง เก็บชั่วโมงครบอ่ะ มันจะไม่สามารถเข้าเซิร์ฟนี้ได้อีกนะครับ ต้องรีบนะ ต้องรีบเอาออกนะ ตู้อ่ะ อย่าตั้งนานนะ เอาพอแบบชั่วโมงเก็บชั่วโมงครบปุ๊บมันเข้าไม่ได้นะซวยนะ ตู้ไม่ใช่ถูกๆนะ ห้าสิบหกสิบเลยนะ ช็อต feel จัดกำลังบอกทุกคนเลยว่าหาเมืองที่มันแบบว่าคนน้อยๆแล้วแนะนำไปว่าเมืองนี้คนน้อย ช็อต feel จัดแล้วมาเจอตู้ต่อหน้าต่อตาโอเคเดี๋ยวเราจะย้ายเซิร์ฟแล้วทุกคน ไม่มีของอะไรไม่มีปืน drop เลยเซิร์ฟเนี้ยไม่ได้ยังไม่ได้ปืนสักกระบอกเลยวิ่งมาเนี้ยปกติจะได้ปืนเพิ่มกระบอกสองกระบอกนะ แต่เซิร์ฟนี้ไม่มีเลย แถมแถม drop จากบอสเป็นดอลลาร์อีกแต่วิ่งไปดูตรงนู้นอีกทีหนึ่งเผื่อมี เนี่ยปกติมันจะมีปืน drop ใต้ท้องรถเนี้ย หนึ่งถึงสองกระบอกนะครับอ่ะย้ายเซิร์ฟครับทุกคนอีกเซิร์ฟหนึ่งน่าจะพออยู่กระสุนนะนะครับถ้าไม่พอก็ดิสแม่งเลยเอาของไปเก็บแค่นั้นแหละ เอ้ย ไอสัตว์มีคนผมชวนตี้ไปขึ้นพอดีนะครับแล้วเข้ามาเอ้ยเขามีรถ เขามีรถเขามีรถ ไม่ได้ไม่ได้เข้าพร้อมกันเขาขับรถมาครับก็ว่าไวจังวะเดี๋ยวเราขโมยรถเขากลับเซฟกันทุกคนได้แผนสุดเชี่ยแล้ว ได้แผนโคตรเชี่ยแล้วช็อต feel กูอีกรอบสองอะเนี่ย สาบอกคนดู ว่าเมืองนี้ไม่ค่อยมีคน เซิร์ฟที่แล้วก็มีตู้เซิร์ฟนี้ก็มีคนขับรถเข้ามา อะไรวะเนี่ยช็อต feel จัดเลยฮัลโหลครับฮัลโหลครับ
ฮัลโหลครับฮัลโหลครับ
พากลับเซฟหน่อยครับ
อะไรนะ
พากลับเซฟหน่อยครับ
โอเคครับ
เรายืมเราเรา
ได้ขับกลับเลย เราจะดีละ
พาพากลับเซฟได้ไหมครับ
ขับกลับเลยขับกลับเลย
อ๋อขอบคุณครับ เอ้ยเขาให้เขาให้รถผมว่ะ พอดีเลยกลับเซฟครับทุกคน เราไม่ต้องใช้แผนที่ของเราที่คิดมาแล้ว <laughs> กลับกลับกลับเจอคนใจดีครับ ให้รถกลับเซฟครับเดี๋ยวไปเจอกันเซิร์ฟอื่นเซิร์ฟนี้ไม่มีบอสนะครับแถมมีคนด้วยคนเยอะด้วยเซิร์ฟเนี้ยได้เวลาเอาสกาเราไปเก็บแล้วเดี๋ยวโดนลูด แต่พื้นที่กระเป๋าเราอีกเยอะอยู่นะเนี่ยเหลืออีกแปดเกือบแปดกิโลนะ แต่กระสุนผมว่าไม่น่าพอที่จะยิงบอสอะเอ้ยสองร้อยนัดอยู่นะเนี่ยไม่รู้จะพอหรือเปล่าแต่ไม่เป็นไรเรากลับเซฟอ้าวเขาเขาดิสแล้วอ่ะ เขาหลุดเหรอทำไมดิสเร็วจังอะอ๋อเขาจะปักหลักเมืองนี้เหมือนกันแสดงว่าถ้าผมเข้าสุ่มอีกก็น่าจะเจอเขาแต่ผมจำชื่อเขาได้อยู่เขาน่าจะปักหลักเมืองนี้เหมือนกันเพราะว่าเมืองนี้คนเล่นน้อยนะครับเหมือนเขาขับรถมาปักหลักเมืองนี้แล้วก็เขาก็ดิสไปเนาะไปฟาร์มเซิร์ฟใหม่นะครับเซิร์ฟอื่น ชิบหายแล้ว โอ้โหให้เดินต่อไปก็ไปไม่ถึง โอ้ติดขื่อ ไอชิบหายกูต้องวิ่ง อุตส่าห์ได้รถกลับเซฟว่าจะกลับที่เดิม โอ้ขอโทษครับเอารถคุณมาติดขื่อซะแล้วคนนั้นเขาน่าจะน่าจะปักหลักอยู่เมืองนี้เหมือนกันนะเขาน่าจะย้ายเซิร์ฟไปแล้วไม่รู้ไปเซิร์ฟไหนถ้าผมเจอผมจำชื่อได้อยู่นะครับเราน่าจะได้เจอกันอีกถ้าคุณไม่รับตี้ผมแค่นั้นแหละเงินหนึ่งแสนแล้วมีอยู่เก้าหมื่นก็ได้มาประมาณหมื่นหนึ่งนะ ได้มาเพิ่มอีกหมื่นหนึ่งใช้เวลาลงไปทั้งหมดประมาณหนึ่งชั่วโมง ใช้เวลาเล่นทั้งหมดประมาณหนึ่งชั่วโมงนะครับ ทำไมเกิดที่เดิมอ่ะ คนละเซิร์ฟนะ เมื่อกี้เซิร์ฟเจ็ด อันนี้เซิร์ฟยี่สิบเจ็ด แล้วเจอคนเดิมด้วยเนี่ย แล้วเจอคนเดิมที่ให้รถผมด้วยเนี่ย แล้ว อ๋อ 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 ผมอยู่ safe zone งงเหี้ยอะไรวะเนี่ย เออว่ะ เออว่ะ เออ แต่ผมเจอคน คนที่ให้ผมยืมรถเซิร์ฟเมื่อกี้ด้วยนะ เมื่อกี้อยู่เซิร์ฟเจ็ด อันนี้เซิร์ฟยี่สิบเจ็ดครับ แล้วเจอคน คนเดิมเลย วิ่งไปก็ไม่มีครับ ไม่ไป อะไรมันจะเหมาะเหม็งขนาดนี้ ท่านผู้ชม จากเซิร์ฟเจ็ดไปยี่สิบเจ็ดก็ยังเจอคนเดิมอีก โอเคทุกคน หลังจากที่วิ่งมานาน ในที่สุดก็เจอรถ และก็มีบอสให้เรายิงด้วย โอ้โห เอาเรื่อง มา ในที่สุด เราก็ได้หากันเจอ โอ้โห เลือดลดอย่างเยอะ มาถึงสักที แล้วก็ได้รถด้วย แต่ว่ากระเป๋ายังไม่เต็มเลย ได้รถเร็วเกิน มาเจอกู เดี๋ยวลูกซองไปแดกก่อนเลยมึงอะ ไม่ต้องคำราม ตายอยู่แล้วเพื่อน แม็ก แม็กหนึ่งผ่านไปแล้ว โอเค ตุย ได้เงินอีกแล้ว โอ้โห เบื่อจัด ได้แต่เงิน ได้ เอ็ม สี่ ก็ยังดีนะเว้ย นี้แม่ง drop แต่เงิน อู้ ได้ สามพันสองร้อย ได้เยอะอยู่ รอบเนี้ย แล้วก็ไม่มีของอื่นๆ drop อีกเลย เอ้ย มีกล่องให้อยู่ สกาปะเนี่ย เฮ้ย M เอ็ม ไอ อ๋อ เอ็ม สิบหก นึกว่า เอ็ม ไอ จี เมื่อกี้ เอ็ม สิบหก ครับ เอ็ม สิบหก ได้ เอ็ม สิบหก เอ็ม สิบหก ก็บอกแล้ว เท่าไหร่วะ หนึ่งบาทปะ น่าจะประมาณนั้นนะ เหลือไม่มีอะไรเลย ไม่มีปืนดงอะไร ไม่มีปืน drop อะไรเลยอะ โอเค ทุกคน สรุปทางเพจออกมาประกาศนะ ปิดเซิร์ฟเวอร์นะครับ สิบโมง แต่ตอนนี้ยังไม่ถึง สิบโมงนะ เก้าโมงห้าสิบสาม ดีอยู่ที่เกมมันเด้งพอดี เกือบเข้าไปยิงบอสอีก แล้วตายแน่นอน ดูทรง แล้วเพิ่งประกาศด้วยนะ ผมงงว่าเกมเนี้ย ทำไมเขาไม่ประกาศแบบเนิ่นๆ ตั้งแต่แบบห่างกันสักประมาณ สองสาม ชั่วโมงอะไรเงี้ย อันนี้คือมาประกาศแบบ สามสิบ นาทีที่แล้วนะครับ สิบโมงถึงบ่ายสามเลยนะวันเนี้ย ไอ้เชี่ยปิดยาวเลย ไม่ได้ทำคลิปเลยวันเนี้ย ก็สรุปคอนเทนต์อาจมีเปลี่ยนเกมเล็กน้อยเหมือนเดิมครับ สำหรับเกมนี้ <laughs> อะไรก็เกิดขึ้นได้ คอนเทนต์เกมเนี้ย ก็สรุปยิงบอสได้กี่ตัววะเนี่ย ห้า อ่า ประมาณ หกเจ็ด ตัวเนาะ นอกนั้นได้ดอลลาร์ แล้วก็ได้สกามาแค่ครั้งเดียวครับ ได้กระบอกเดียวนะครับ แล้วก็ได้เงินมาจาก เก้าหมื่น เป็น หมื่นเอ็ด หนึ่งหมื่น เอ้ย ไม่ใช่ดิ จาก เก้าหมื่น เป็น หนึ่งแสน ดิ ได้มา สองหมื่น เลยนะคลิปเนี้ย ได้เงินมา สองหมื่น แล้วก็ได้สกาหนึ่งกระบอก แล้วก็ได้ปืนอื่นๆ อีกเยอะแยะเลย อ่ะ ตามนี้ทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็ฝากด้วยแล้วกันนะครับผม ฝากท่านผู้ชม กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาดการชมคลิปต่อๆไปนะครับผม ถ้าใครไม่ชอบก็กดไม่ชอบมาแล้วกันนะครับ คอนเทนต์อาจเปลี่ยนเล็กน้อยครับ กระทันหันเกิน ดี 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 ดีอยู่นะครับ ที่มันเด้งออกจากเกมพอดีนะครับ คือผมอยากให้เพจ ประกาศเนิ่นๆเลยสัก สองสาม ชั่วโมงเลย เพราะว่าคนที่เพิ่งเข้ามาเล่นอยู่อะนะครับ เขาไม่ได้ไปกดไม่ได้ไปจับโทรศัพท์นะครับ เขาจะเล่นเกมอยู่เหมือนผมเนี่ย ผมไม่ได้เข้าไปดูเลยนะว่ามันปิดเท่าไหร่เมื่อกี้เด้งก็เลยเข้าไปเช็คในเพจนะครับ สรุปเพจประกาศ สามสิบ นาทีที่แล้วนะครับ ว่าจะปิดปรับปรุงเซิร์ฟเวอร์นะครับ เออ ตามนั้นเลย ทุกคน อ่ะ เจอกันคลิปหน้าแล้วกัน เดี๋ยวดูก่อนนะครับ คลิปหน้าจะไปตะลุยที่เมืองไหนกันนะครับ ก็รอติดตามนะครับผม ก็สำหรับวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับ ขอตัวลาท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านไปก่อนแล้วกันนะครับผม บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ